พร้อม let's go
กุญแจรถค่ะ
อะไรนะ
ถ้าลืมก็ช่างมันแล้ว
อืม โอเค ไปจ้า
สวัสดีสุภาพบุรุษที่หน้าตาดีและสุภาพสตรีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม No Arthit และเราก็กำลังจะไปเที่ยวน้ำตกโกรกอีดกกันนะครับผมที่จังหวัดสระบุรี คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ครับผมเริ่มออกเดินทางจากที่หอพักจังหวัดอยุธยา เวลา 5:30 ระยะทางจากที่พักถึงจุดเช็คอิน 75 กิโล ใช้เวลาไป 1 ชั่วโมง 15 นาทีแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มเดินทางก่อนหน้านั้น 1 อาทิตย์ ผมได้จองคิวการเดินป่าไปชมน้ำตกโกรกอีดกที่เพจวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอม เราสามารถตรวจสอบจองคิววันว่างวันที่เราจะไปเดินชมน้ำตกที่ลิงก์หน้าเพจได้เลย ค่าใช้จ่ายในการจองคนละ 300 บาท
เข้ามาแล้ว
เมื่อเราไปถึงจุดเช็คอินของวิสาหกิจ เราก็ต้องเข้าไปลงชื่อเช็คอินและรับบัตรคิว บัตรคิวจะเป็นรูปชื่อผลไม้ต่างๆ แต่ละรอบเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกขานชื่อผลไม้เพื่อเป็นการเรียกคิวขึ้นรถ รถรอบแรกจะเริ่มวิ่งเวลา 7 โมง หรืออาจจะช้ากว่านั้น ขึ้นอยู่กับจำนวนนักท่องเที่ยวว่ามามากน้อยแค่ไหน
แล้วก็อันนี้สองครับผมสอง
ลิ้นจี่แก้วมังกรมะเขือเทศครับเชิญครับ บัตรลิ้นจี่แก้วมังกรมะเขือเทศ กล้วยน้ำว้า
ไปกินข้าวก่อน ผ่านไปเรื่องแค่
ทุกท่านต้องมีอาหารกลางวันนะครับน้ำดื่มเตรียมไปให้เพียงพอนะครับพอ 11 โมง
โทษนะครับ ครับผม
ผมได้คิวรอบแรก เวลา 7:20 น.แล้วก็บัตรคิวที่เราได้จากจุดเช็คอิน เราต้องเก็บไว้เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นบัตรเข้าชมน้ำตกด้วยนะครับผม เราใช้เวลาแค่ 15 นาทีจากจุดเช็คอินมาถึงจุดเริ่มเดินไปที่น้ำตก
อะไรเหรอ
ถือไว้ให้หน่อย
โอเค
นี่ด้วย
ไม้ชายขาเหรอ แล้วแว่นนะ
อยู่ในกระเป๋า
ของเขาด้วยปะ ไปพร้อมเดินแล้ว อะไร นี่ ชอบ แทน โอเค สายใคร โอเค ตรงนี้ก็น่าถ่ายรูป
ระยะทางที่เราจะไปน้ำตกโกรกอีดก จากจุดเริ่มเดินอยู่ที่ประมาณ 6-7 กิโล ไปกลับก็ประมาณ 12 กิโล ตามทางจะมีแบ่งเป็นชั้น มีทั้งหมด 7 ชั้น จากชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 4 จะเป็นทางเดินเรียบสลับกับทางชันบ้าง มีหิน มีเดินลุยน้ำบ้างเป็นบางครั้ง
นี่ก็น่าจะเป็นทาง ขึ้นที่ต้องแบบจับเชือกทางแรกนะ โอ้ยาว สูงมากนู่น เดี๋ยวแวะถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะรูปสวย ไป งั้นแหละ โอเค ระวังระวังระวังอย่ารีบร้อน
เอากูกลับบ้านที
<laughs> ระวังลื่นระวังลื่น โอเค นั่นไงเชือก
จากชั้นที่ 4 ถึงชั้นที่ 5 ใช้เวลาเดินแค่ 5 นาทีก็ถึงกันแล้ว แต่ตั้งแต่ชั้นที่ 5 ขึ้นไปก็จะเป็นทางชันยาวซะส่วนมาก และมีหินเยอะค่อนข้างเดินลำบาก
อุ้ยตรงนี้สวยอะถ่ายรูปกัน
เอาปอนเขาเล่นเดียว
จากชั้น 5ขึ้นไปชั้น 6ก็จะเป็นจุดเที่ยวทางชันยาวมากเลยอะ ข้างล่างนู้นเต็มเลย ข้างบน สู้ๆ อยู่ที่ลายเราจะเดินอ่ะ จุดนี้อันตรายมากนะครับระวังด้วย ชัน โอเค ติดอยู่ที่ชั้น 6จะไปชั้น 7นานมาก
มีลิฟต์ปะ
<laughs>
ขอลิฟต์ด่วน
อีกนิดเดียว
โอ้ยอีกนิดเดียวมาตั้งแต่ชั้นแรก โอ้ยถึงแล้ว โอ้ my god
และแล้วเราก็มาถึงน้ำตกโกรกอีดก ย้ำอีกครั้งผมมาวันที่ 20 พฤศจิกายน ซึ่งเข้าหน้าหนาวแล้ว ทำให้น้ำตกดูเหมือนน้ำไม่เยอะมาก แต่สำหรับผมถือว่าสวยคุ้มค่าที่ได้มาอยู่ดี หากเพื่อนๆอยากมาเห็นในช่วงที่สวยที่สุด ก็คงต้องเป็นช่วงหน้าฝน หรือไม่ก็ปลายฝน ช่วงเดือนกันยาหรือตุลาจะดีที่สุด
ท้องฟ้าตรงนู้นก็สวย
แล้วแฟนก็ค่อยเข้าตามนั้นใช่ปะ
อืมตอนนั้นแล้วเขาก็ถ่ายรูปเดียว
แล้วคือเขาถ่ายเดี่ยวก่อนแล้วแฟนก็เข้าคู่แล้วเขาก็ออก
ใช่แล้วก็ เข้าคู่ อ่า
แล้วแฟนก็ถ่ายเดี่ยว
yes sir
ที่น้ำตกจะมีเจ้าหน้าที่หรือช่างภาพคอยถ่ายรูปให้เรา หรือเราอยากให้เขาใช้โทรศัพท์เราถ่ายให้ก็ได้ จะมีอยู่2จุด ใครอยากถ่ายก็ยืนต่อแถวรอได้เลย
ถ่ายสองคนก่อนพี่ถ่ายคู่กันเปล่า
และนี่ก็คือรูปที่ได้
เห็นตัวลง
ไฮไฮตอนนี้ ให้ดูเวลาก่อน
กี่โมงอะ
10:47
ภารกิจในวันนี้ของเราก็ผ่านไปได้ด้วยดี หลังจากได้รูปถ่ายแล้ว เราก็เดินลงกลับไปยังจุดเริ่มเดิน ผมจะยังไม่กลับอยุธยาเลย ผมจะขอนอนบ้านพักแถวๆนี้สักหนึ่งคืน ขอเสพบรรยากาศสงบๆที่จังหวัดสระบุรีอีกสักหน่อย แล้วค่อยเริ่มออกเดินทางกลับบ้านในเช้าวันถัดไป
น้ำตกหมดแล้ว
สบายใจโอเคตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักอะไรนะแฟน
บัวสวย น้ำใส
บัวสวยน้ำใสนะบ้านพัก ชื่อบ้านพักก็ บรรยากาศดีนะ สวยเลยว่า มีโต๊ะสนุกให้เล่นด้วย ให้เล่น จาก นี่ก็จะเป็นที่พักเป็นแบบเต็นท์นะ เหมือนจะมีแบบเป็นกระโจมเป็นบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยนะ นี่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่พักเหมือนกัน เป็นบ้าน นี่ก็จะเป็นลานไว้แบบ มีกิจกรรม เห็นเขาบอกว่ามีดนตรีสดแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีหรือเปล่านะ แล้วก็ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีหมูกระทะขาย น่าจะเริ่มขายตอน 2 ทุ่ม เข้าไปดูข้างในไหมไปเข้าไปดูข้างในดีกว่า ไหนขอดูข้างในหน่อย กลางคืนต้องเย็นแน่เลยอ่ะเย็นสบายแน่เลย
ใช่
เย็นดีมากน่านอนนะครับผมเตียงน่าจะนุ่ม
750 บาท
750 บาท2 คน2 คน750 บาท
ถูกมากแต่เป็นห้องน้ำรวมนะ
ถูกมาก เออใช่เป็นห้องน้ำรวม ก็โอเคเดี๋ยวไปดูห้องน้ำดีกว่าถ้างั้นน่ะห้องน้ำรวมสภาพเป็นยังไงบ้างอันนี้ห้องน้ำหญิงไปดูห้องน้ำชายดีกว่าอันนี้ห้องน้ำ นะ มีกระจก สองหน้ามีพวกแชมพูพวก ยาสระผมให้ใช้ปกติครับผมแล้วก็เครื่องทำน้ำร้อน เครื่องทำน้ำอุ่น ประมาณนั้นนะครับถือว่าโอเคถือว่าผ่านปลั๊กไฟทุกอย่างปกติเนาะแฟน
มีใช่
มีให้เสียบโอเคตรงนู้นหัวที่นอนก็ประมาณนี้เดี๋ยว ผมขอไปอาบน้ำแล้วก็ แต่งตัวก่อนนะ ก็ตอนนี้ก็เราก็ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วครับผมก็เราก็ไปซื้อของกินมานิดหน่อยนะ
อืม
ก็ที่นี่ก็เราสามารถซื้อของข้างนอกมาได้ครับผม มากินได้ซึ่งแบบว่า ถือว่าโอเคเลยนะก็แต่เราสั่งหมูกระทะไปนะเพราะว่าที่ทางฝั่งรีสอร์ทมีหมูกระทะให้ก็ ชุดไม่แพงครับผมชุดเล็กก็เท่าไหร่นะ
350
350ชุดใหญ่
550
อันนี้ก็เป็นน้ำเก๊กฮวยมีฟองครับผม
<laughs> เพิ่มกำลังในการ ที่เราเสียเหงื่อไปเมื่อวัน
ชื่นใจ ไปเดินมาต้องมีเลยนี่ ช่วยได้เยอะเลยบอกเลย
<laughs>
โอเคครับตอนนี้หมูกระทะก็มาเรียบร้อยแล้ว เด็กเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟให้แล้ว นี่ ชุดเล็กอันนี้ชุดเล็กนะราคา300เท่าไหร่นะ
350
350แต่เยอะมากๆเลยครับผมก็มีชุดหมูกระทะแล้ว
มีผัก
ผักปกติโอ้โหเยอะมากถือว่า
หนูน้ำจิ้ม
คุ้มครับ
โอเค
ให้ดูอีกที
หรือว่า
เอาชุดใหญ่ไหมเราปะเนี่ย
เออนั่นดิ
ถ้าห้าวสั่งชุด500นี่แบบโอ้โห
ร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้กินไม่หมด
เออแล้วนู่นอีก
มันละลายแล้ว ก็โอเคครับผมตอนนี้ก็กินอิ่มกันมากๆเลยนะครับผม ก็แนะนำอีกครั้งนะครับผมสำหรับใครที่แบบ หมูกระทะนะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากเลยสำหรับรีสอร์ทนี้เนี่ย ก็คือชุดเล็ก350แบบโหกินนานมากกว่าจะหมด อันนี้คือแบบตกใจไม่ใช่อะไรหรอกที่พูดซ้ำอ่ะมัน
เออเออ ไม่เขาตกเขาไอ้นี่ไฟไหม้
ปกติแบบว่าเขาจะชาร์จเยอะอุ้ยไฟ มากตอนนี้ก็คือผิงไฟอยู่ โดยจากเตาหมูกระทะนี่แหละครับผมมันกำลังมอด
ค่ะ
ไหนๆก็หนาวๆแล้วก็ขอหน่อย <laughs> ก็โอเคประมาณนี้ก็ ที่พักก็อีกรอบนะครับผมก็ บ้านสวยตะวันฉาย
แต่ว่าใส่
อ๋อตะวันใส <laughs> ตะวันใสตะวันฉายมาจากไหนนักมวย
เออ
<laughs> ก็ให้เขียนคุ้มๆครับผมใครมาก็ที่พักของผมก็พวกผมก็จะเป็นแบบน่าจะถูกสุดเลยนะเป็นแบบ เป็นแบบบ้านเต็นท์นะผมบ้านกระโจมอะไรประมาณนี้750 2คน นะครับผมแล้วก็จะมีหลายแบบนะครับผมหลายโซนตรงนู้นที่แบบว่าติดริมน้ำก็มีนะครับผม
ใช่แบบอ่างก็มีแบบ
แบบแค่อ่างก็มีเหรอ
ค่ะ
โอเคมีค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ตรงนี้ตรงพื้นที่ตรงนี้นะที่เป็นแบบเป็นลานตรงนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่แบบจุดศูนย์กลางนะ นั่งอยู่ประมาณ 3-4 โต๊ะอยู่นะครับผมก็ปกติเห็นในเพจหรือว่าอะไรเขาบอกว่ามันจะมี เขาเรียกอะไรดนตรีสดใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นะครับผมถึงจะมี หรือไม่ก็แบบว่าอาจจะเป็นเทศกาลมีคนเยอะอะไรประมาณนี้
อืมอืม
นะ
ใช่วันนี้เรามาวันธรรมดา
ใช่มาทำมาเงียบสงบมากๆอากาศดี
ใช่ feel แบบ นั่งชิลแบบชิลมาก
ใช่ ชิลๆเลยครับผม ก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้ ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้า
นอน
ห้องเต็มตัวนอนแล้วเดี๋ยวแต่ขออนุญาตผิงไฟก่อนแล้วกันสักแป๊บหนึ่งให้ไฟดับก่อน ผิงไฟตอนหน้าหนาวเป็นอะไรที่แบบอบอุ่น
ฟินมากอ่ะ
ฟินอบอุ่นหัวใจมากนะครับผม
นี่ถ้ามีมาร์ชเมลโล่นะ
ก็ขอคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้ โอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับผมก็รอบหน้าก็อาจจะเป็น adventure มากขึ้นกว่านี้
อืม ใช่
อาจจะเป็น adventure มากขึ้นกว่านี้ท้าทายลุยกันนี้แน่นอน
ท้าทายท้าทายตื่นเต้นตื่นเต้นกว่านี้
ปวดขามากกว่านี้
<laughs> เพราะนี่ก็ปวดแล้วอะ
<laughs> นะครับผม
แต่รอบหน้าจะแบบฟิตปึงปังมาก่อนนะคะ
ใช่เป็นฝั่ง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย